วัดภูม่านฟ้าโต้ รัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชา ยืนยันไม่ได้เลียนแบบนครวัด ทำจากแรงศรัทธาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ
ทางวัดเรายืนยันครับเราไม่ได้สร้างลอกเลียนแบบใครครับใช้สถาปัตยกรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างพนมรุ้งพิมายปรางสามยอดลพบุรีนะครับ
กรณีดรเฟืองสกุณา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลปะของกัมพูชา ได้ออกมาประณามอย่างรุนแรง ต่อการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์ในประเทศไทย ที่เลียนแบบสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของนครวัด โดยดรเฟืองเรียกการก่อสร้างวัดดังกล่าวว่าเป็นการละเมิดอัตลักษณ์และจิตวิญญาณทางวัฒนธรรมกัมพูชา เป็นการบ่อนทำลายคุณค่าสากลอันโดดเด่น และความแท้จริงของนครวัด และสะท้อนถึงการละเมิดจริยธรรมด้านมรดกอย่างร้ายแรง ล่าสุดที่วัดพระพุทธบาทศิลาหรือวัดภูม่านฟ้าตั้งอยู่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ พบว่ามีประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัด และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด เดินทางมาเที่ยวชมวัดภูม่านฟ้าต่อเนื่อง ส่วนการก่อสร้างนั้นก็ยังไม่แล้วเสร็จ โดยมีการก่อสร้างหลายอย่าง อาทิ พระมหาเจดีย์ อาคารวิหาร หลวงพ่อหินในวิหารน้อย ภาพสลักนูนต่ำ ตั้งเรียงรายให้ได้เห็นตลอดทาง รวมถึงลานพระนอน ฐานเป็นรูปเทวดา ยักษ์ และมนุษย์เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่ทำจากหินทราย ขณะที่นายพีรวัฒน์จันทสิทธิ์ ไวยาวัจกร วัดภูม่านฟ้าระบุว่าวัดไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรกับประเด็นที่ถูกกล่าวหา เพราะศิลปะที่เราทำเป็นเรื่องของศิลปะในลักษณะของศาสนาพุทธ ไม่ใช่ศาสนาอื่น ทำจากแรงศรัทธาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไวยาวัจกรกันค่ะ
ทางวัดเรายืนยันครับเราไม่ได้สร้างลอกเลียนแบบใครครับเราใช้ภูมิปัญญาของเราครับใช้สถาปัตยกรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างพนมรุ้งพิมายปรางสามยอดลพบุรีนะครับเป็นแนวความคิดแต่หลักๆก็คือเราสร้างถวายพระพุทธองค์ครับ เป็นศาสนสถานเป็นพุทธสถานสำหรับพุทธศาสนิกชนคนไทย นะครับที่เราสร้างขึ้นเจตนารมณ์ก็มีแค่นี้ครับไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นครับเรื่องของงานศิลปะที่เราทำก็เป็นศิลปะในลักษณะของศาสนาพุทธไม่ได้ศาสนาอื่นสร้าง เป็นหอพระต่างๆปราสาทหลังต่างๆไว้ประดิษฐาน พระพุทธรูปปรางต่างๆที่มีอยู่ในวัดครับ
ครับ แล้ว
ยืนยันเราไม่ได้ลอกเลียนแบบใครครับ
อืม ครับ แล้วก่อนหน้านี้เองอะครับ เห็นบอกว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนาะ ก็เห็นบอกว่ามีการยืนยันแล้วบอกว่า เอ่อ วัดภูม่านฟ้าไม่ได้มีการสร้างเลียนแบบใช่ไหม แล้วรอบนี้มากลับไปกลับมานี่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ผมผมไม่ทราบประเด็นนั้นนะครับแต่ว่าเราทางวัดเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ลอกเลียนแบบใครครับ
ครับ
เราก็ทำของเรามาอย่างต่อเนื่อง
มีความกังวลใจหรือว่า เอ่อ อย่างไรบ้างไหมครับ เห็นบอกว่าทาง ทางกัมพูชาก็ยุให้ฟ้องศาลโลกอีกประเด็นนี้
อ๋อไม่มีครับเราไม่มีความกังวลใจครับ
ครับ
เราไม่ได้ ที่สำคัญสาระสำคัญของเราคือเราสร้างสร้างบุญนะครับ
ด้านชาวบ้านบอกว่าจากที่เคยเดินทางไปเที่ยวนครวัดที่กัมพูชา และได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่วัดภูม่านฟ้ากับตา ก็ยืนยันได้ว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน ซึ่งวัดภูม่านฟ้าสร้างจากหินทราย แต่นครวัดทำจากศิลาแลง แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจที่กัมพูชามากล่าวหาแบบนี้ และไม่รู้ถึงเจตนาว่าทำไมถึงพูดช่วงที่มีปัญหาพิพาทกัน ก็ต้องมาติดตามกันว่าดราม่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ท่ามกลางกระแสปมพิพาทชายแดนที่กำลังระอุ ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ